แล้วไหนอ่ะ ทุ่มมาของดวงดาวเนสซี่คืนให้กับสิบหกโล่ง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 ทางซ้าย
มาแล้วกัปตัน
ไม่ไปครับ ยกกลับมาเจอ สิงโตน้อยสกัดเข้ามือผู้สาวตัวโอ้โหจ่ายมาแบบนี้อันตรายครับผู้สาประตูแล้วได้โต้บ้าง
ขึ้นหลังได้ลูกอืม
ไม่ผ่านกองหลังของ ดวงดาว
อืม
ทักษะของแต่ละคนนี่ถือว่าใช้ได้ครับดวงดาวเนสซี่ น่ากลัวทีเดียวครับหมายเลขสิบหกเร็วคล่องและยก้ไป
โอ้ยมาแล้วฟิล ฟิล โอ ยล้นไปหน่อย
แรงเกินไป หมายเลขหกนี่อายุแค่เก้าขวบเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวครับ เล่นมา มีสายรายงานมาตลอดนะครับ นักเตะ ที่ฝีเท้าดีๆจะมีสายคอยคอยรายงานอยู่ตลอด เพราะว่าหลานหลานเขาจะมามา
เอาแล้ว
ฝึกฝน
อืม
ที่ไทยรัฐ
ฟิลฟิลฟิลอัด
แล้วยกมาจังหวะนี้โอ้โหหมายเลขสิบสอง
เอ้ยเกือบเข้าประตูตัวเอง <laughs>
แต่มุมของดวงดาวเนสซี่ครับ ทางทางด้านขวา เคาะสั้นๆให้กับสิบเอ็ดคืนคืนแล้วยกมาไม่
เฮ้ยมอนโอ้ยวิ่ง ไม่รอ
พอ จังหวะนี้
มอนไม่รอซ้ำวะ
สิงโตน้อยดึงหลอกหลอกจะไปได้ไหมไม่ผ่านดวงดาวเนสซี่แย่ง
อ้าวมอน
แย่งบอลมาได้ แต่ว่าสิงโตน้อยก็ต้องแก้ไขแก้ไขความผ่านกันใหม่
ได้ลูกได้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 
เออเอา
เส้น สิงโตน้อยจะไปไปไม่ได้ครับติดผู้เล่นของดึงเข้า
อืม ดีดียูโรดี
แล้วดึงหลอก
ยิง
อัดเลยอัดเลยเอ้ย
หลอก ยิง ไปไม่ได้ ต้องขอชมเชยนะสำหรับดวงดาวเนสซี่ทักษะบอลถือว่า ใช้ได้ครับ แต่ว่าสิงโตน้อยก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายของดวงดาวเนสซี่ โยนเข้าไปโขงมาได้ครับสิงโตน้อย
มา อืม
สิงโตน้อยโดนบังเอาไว้ ได้เป็นลูกทุ่มของดวงดาวเนสซี่ ทุ่มมา ออกไปแล้วครับ ได้เป็นลูกทุ่มของสิงโตน้อย น้อยทุ่มมาไม่ผ่านผู้เล่นของดวงดาวนะซีรีส์แต่ว่าสิงโตน้อยมาแก้ไขได้
อืม
ยกมาจังหวะนี้ดวงดาวดวงดาวเกี่ยวดึงดึงลงแล้วมาอยู่ที่สิบสองจับบอลยาวเกินไป เทบอลกลับหลังลูกนี้ถือว่าไม่ได้ส่งคืนกลับหลังครับ รับบอลได้ แล้วโอ้โหกล้าเล่นกล้าเล่นอย่างนี้
โอ้ เอากัปตันกัปตันแย่งให้ได้กัปตันอัดเลย เออมีจังหวะ
เที่ยวมาแล้วแก้ไขสถานการณ์มาได้สิงโตน้อยสิงโตน้อยโยกโยกโอ้โห แม่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ่า
กรรมการชี้ให้ดูอะไร
ให้มันมันสูงนะ ไปนะ
เบอร์สิบของสิงโตน้อยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
สูสีกันแล้ว
อืม
กับเท้าถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียว
โอ้โห อุ้ยลองนิ้วเข้าไปลูกเออลองนิ้วเข้าไปนะไม่ได้นะ
โยกมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
วางวางดีกว่าอย่าถือ
แล้วก็หมดเวลา
วางวาง